เปรตปากรูเข็ม ในปีพ.ศ. 2400 หมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ยังไม่มีไฟฟ้า ไม่มีถนนปูน มีเพียงเรือนไม้ใต้ถุนสูง เสียงกบร้อง เสียงลมพัดผ่านทุ่งนาในยามค่ำคืน ในหมู่บ้านนั้นมีเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อนนท์ รูปร่างสูงใหญ่ แข็งแรง เป็นลูกชาวนาแท้ๆ แต่หัวใจกลับแข็งกระด้างยิ่งกว่าดินแล้งหน้าแล้ง พ่อกับแม่ของเขาตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง เดินลุยโคลนลงนา แบกข้าว แบกฟืน เพื่อให้ลูกได้กินอิ่ม แต่สิ่งที่ได้ตอบแทนกลับมา ไม่ใช่คำขอบคุณ มันคือคำด่า จนก็จน จะมีลูกทำไม คำพูดนั้นหล่นกระแทกหัวใจแม่ เหมือนก้อนหินหนักพันชั่ง แม่เงียบ ก้มหน้า น้ำตาหยดลงพื้นไม้เก่าๆ พ่อยืนนิ่ง กำหมัดแน่น แต่ไม่เคยเงื้อมือใส่ลูกแม้แต่ครั้งเดียว เพราะพวกเขาเชื่อว่า ต่อให้ลูกเลวแค่ไหน พ่อแม่ก็ยังรัก คำที่หนักกว่าคำสาป ในหมู่บ้านมีพระธุดงค์รูปหนึ่ง มักเตือนชาวบ้านเสมอว่า อย่าเป็นคนอกตัญญูต่อผู้ให้กำเนิด เพราะกรรมหนักกว่านั้นไม่มี คำว่าอกตัญญูในยุคนั้น คือคำที่ใช้เรียกคนไร้หัวใจ คนที่ไม่เห็นคุณค่าพ่อแม่ แต่นนท์หัวเราะเยาะ กรรม ถ้ามีจริงก็ลองมาเอาชีวิตข้าไปสิ คำพูดนั้นเหมือนท้าทายฟ้า คืนเดือนดับ คืนนั้นเดือนมืดสนิท ลมเริ่มพัดแรง แรงจนต้นตาลเอนไปมา หมาหอนพร้อมกันทั้งหมู่บ้าน ประตูเรือนสั่นเอี๊ยดอ๊าด นนท์ยังคงด่า ยังคงตะโกนใส่แม่ อยากตายนักก็ตายไป ทันใดนั้น ลมหมุนกรูเข้ามา เหมือนมือยักษ์ที่มองไม่เห็น ฝุ่นทรายปลิวว่อน ตะเกียงดับพรึบ เสียงหวีดดังแทรกสายลม แล้วทุกอย่างก็เงียบ เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบร่างนนท์นอนนิ่งกลางทุ่งนา ไม่มีบาดแผล ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ เหมือนเพียงแค่ลมหายใจถูกดึงออกไป แม่ทรุดลงร้องไห้ กอดร่างลูกแน่น แม่ให้อภัยลูกแล้ว กลับมาเถอะ แต่คนตายไม่อาจได้ยิน การตื่นขึ้นที่ไม่ใช่มนุษย์ นนท์ลืมตาขึ้นอีกครั้ง แต่โลกที่เห็นไม่เหมือนเดิม ร่างกายเขาสูงผิดมนุษย์ สูงกว่า 5 เมตร ผอมจนเห็นซี่โครง ผิวหนังเหี่ยวย่นติดกระดูก ท้องป่องโต เหมือนบวมด้วยความหิวไม่สิ้นสุด เขาพยายามร้องเรียกแม่ แต่เสียงที่ออกมาคือเสียงแหบยาว น่าสะพรึง เขาคลำที่ปากตัวเอง มันเล็ก เล็กเท่ารูเข็ม ความหิวแล่นพล่านทั่วร่าง เหมือนไฟเผาในท้อง เปรตของคนอกตัญญู เขาพยายามกินข้าวในทุ่งนา แต่ข้าวกลายเป็นเถ้าถ่าน พยายามดื่มน้ำจากคลอง แต่น้ำกลายเป็นเลือด เขาหิวแต่กินไม่ได้ กระหายแต่ดื่มไม่ได้ เสียงที่เคยด่าพ่อแม่ ย้อนกลับมาก้องในหัวทุกคืน จนก็จน จะมีลูกทำไม ตอนนี้เขาเข้าใจแล้ว ว่าคำพูดหนึ่งคำสามารถกลายเป็นโซ่ตรวน ล่ามวิญญาณไว้ในความทุกข์ หมาในหมู่บ้านเห็นเงาสูงตระหง่านกลางทุ่ง เห่าโหยหวนทั้งคืน ชาวบ้านเริ่มกระซิบกันว่า เปรตปากรูเข็มกลับมาแล้ว แม่ที่ยังรัก แม้ลูกจะเคยด่า เคยไล่ เคยทำร้ายหัวใจ แม่ยังคงไปวัดทำบุญสารทให้ลูก มือที่เคยถูกลูกผลัก ยังประนมอธิษฐาน ขอให้ลูกพ้นทุกข์ แสงบุญเล็กๆ ลอยผ่านท้องฟ้ามืด แตะที่ปากรูเข็มของเปรต ครั้งแรกในรอบนานแสนนาน ความเย็นไหลผ่านลำคอ เขารู้สึกน้ำตาไหล แม้จะเป็นเปรต แต่หัวใจยังรับรู้ได้ว่า ยังมีคนรักเขาอยู่ บทสรุป พระธุดงค์กล่าวไว้ว่า คนอกตัญญูอาจหัวเราะเยาะคำเตือน แต่กรรมไม่เคยหัวเราะด้วย พ่อแม่คือพระในบ้าน การเหยียบหัวใจท่านหนักกว่าการเหยียบแผ่นดิน นนท์ไม่ได้ตายเพราะลม แต่เพราะกรรมที่เขาท้าทายคำเตือนถึงคนอ่าน ก่อนจะเผลอพูดคำแรงๆใส่พ่อแม่อีกครั้ง ลองคิดดูให้ดี ถ้าวันหนึ่งท่านไม่อยู่แล้ว คุณจะยังมีโอกาสขอโทษหรือไม่ จำไว้ให้แม่น ลูกจะเลวแค่ไหน พ่อแม่ก็ยังรัก แต่ถ้าคุณสายเกินไป ความรักนั้นอาจส่งถึงคุณได้เพียงผ่านปากรูเข็ม